สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เช้านี้ก็สิมาเฮ็ดแกงหมู แกงหมูใส่บักฟักนะครับเนาะ นี่เครื่องเคียงก็สิมีบักฟัก หอม พริกตำ ตะไคร้ ใบมะกรูด น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยครับ พริก ตะไคร้ มะขามเปียงหนึ่ง ปลาร้า ตามปริมาณ น้ำปลาตามปริมาณ กะเอานะครับ ผงรสดี กะเอาตามความเหมาะสมนะครับ ชอบเยอะก็ใส่เยอะ ทำกับข้าววันนี้อากาศดีมากครับ ฝนตก ฝนตก อากาศเย็นมากครับ หน้าหนาวแท้ๆ ฝนก็ตกนะครับเนาะ บรรยากาศบ้านเมืองมันเปลี่ยนไป ฝนตกแฮงขนาด ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วเนาะ ว่าหั้นผมตักตอนปลาร้าออก ผมย้านก้างมันหลาย เวลาซดมันสิถืกก้างปลานะ เอาละครับ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่หมูลงไปนะครับเนาะ อ้าว รอสักพัก รอสักพักให้น้ำเดือดครับ อย่าไปซูนมันเด้อ มันสิคาว เติมด้วยเกลือสักหน่อยครับ นี่ผักก็ปลูกไว้ เวลามันฉุกเฉินนี่คร้านลงไปหาซื้อก็พอได้กินนะครับ ปลูกไว้เทิงห้องเจ้าของนะครับ เดี๋ยวเล็กน้อยเราก็หาทาฟองมันออกนะครับเนาะ เพราะมันงาม ให้มันงาม มันบ่น่าเกลียดนะ หลังจากหมูสุกแล้วเราก็ใส่บักแฟงไปเลยครับ แหม ก็ถิ่มไว้สักพักไว้ให้มันสุกนะครับเนาะ ปิดฝาไว้ให้มันหอมจักคราวครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันใหม่เนาะ ก็ใกล้แล้วครับ สีสันเริ่มสวยงามแล้ว รออีกจัก 10 นาทีนะครับ เดือดแล้วครับ ช้อนฟองเสียออกหน่อยสักหน่อยครับ นี่ครับผม ครับ เบิ่งฝนก็ ว่าหั้นฝนตกมาอย่างหนัก ฟ้าก็ฮ้องอย่างแฮง บัดนี้ตกคราวเดียว บัดนี้ก็เหลือเป็นรินแล้วบัดนี้ ฝนตกรินแล้วบัดนี้ แต่บรรยากาศก็ยังดีอยู่ครับ หลังจากสิเกือบบักฟักใกล้สิสุกแล้ว เราก็ใส่ไอ้หอมลงไปเลยครับ เพิ่มความหอมอีก เครื่องปรุงมัน เครื่องเคียงอันดับสุดท้ายก็สิมีนะครับ ใบแมงลักกับกะเพราควาย สูตรผมสิเฮ็ดแนวนี้ครับ มันสิหอม เอาครับ ตอนนี้บักฟักเฮาก็เกือบสิสุกแล้ว เฮาก็เอาเส้นลงไปเลยครับผม นี่ครับผม เอาเส้นลงไปเลย ทำการคนครับบาดนี้ นะครับ สีสัน เดี๋ยวรอเอาผักลงเดี๋ยวสีสันสีงามกว่านี้ เอาละครับ นี่ก็สุกแล้วครับ บาดนี้ก็ซิมเบิ่ง คันมันขาดหยังเฮาจั่งค่อยเติมเนาะครับเนาะ โอ้ย เสียงฟ้าก็ฮ้อง ครับ ว่าหั่นผมซิมสงสัยสิขาดเค็ม ผมก็ใส่น้ำปลาไปหน่อยนึง ตอนนี้รสชาติก็น่าสิโอเคแล้ว ก็น่าสิมาตรฐานแล้วเนาะครับเนาะ เอาละครับ เริ่มได้ที่แล้ว บาดนี้สิเอาไอ้ผักอีตู่กับไอ้ผักกะเพราควายลงเนาะครับเนาะ นี่ครับผม กะเพราควาย ผักอีตู่ลงเลย เอาครับ เป็นสีสันแล้ว โอ้ กลิ่นหอมขนาดครับผม หอมหอมหอม สมัยเก่า สมัยแต่เด็กน้อย อีแม่ลาวเฮ็ดใส่ปลากระป๋องนะครับนี่ แต่ก่อนลาวเฮ็ดใส่ปลากระป๋องอย่างแซ่บคือกัน ตอนไปนา ตอนเกี่ยวข้าว เป็นเสร็จเรียบร้อยครับผม ถ้าเอาตักขึ้นไปเบิ่งเทิงถ้วยนะครับนี่เนาะ เสร็จเรียบร้อยครับ บัดนี้ครับ เบิดส่ำนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ สิเบิ่งกัน คลิปหน้าว่ากันใหม่เนาะครับเนาะ อ้าว บ๊ายบาย